ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลข ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออกสอง สาม สาม แปด หก หก ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดนี่ครับ งวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่นแปดรองหกกับเก้า แปดกับมาเนาะพี่น้องเนาะหกกับมาตัวรองกับมานะครับ เอามือนี้ขอให้ได้ตัวเดียวปังๆจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะพี่น้อง สัดเจนบ่พี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจากของปูทองนะพี่น้องเด้อ ของปูทองเนี่ยพ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเอามาสรุปเอา นะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดสี่ สี่กับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อปูทองสี่กับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สี่ เจ็ดนะครับ มาในส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ อ้าวบรรยากาศมื้อนี้คือร่มดีแท้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูทองนะครับเนาะขอให้เข้าขอให้แตกปังๆนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาล เซียนป่าตาลเนี่ยพ่อแต้มก็บ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อเอามาสรุปเอา นะครับบนล่างวิ่งรูดสี่ตัวเดียวนะครับเซียนป่าตาล ครับสี่ตัวเดียว ครับ ดีเห็นน้องพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเซียนป่าตาลเน้น ฟันเน้นเน้นสี่ห้ากันสี่สี่ ครับมีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนำให้พี่น้องเด้อ ครับมักตัวใดกะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อพ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาเข่าตะเลกวิ่งนะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อพนไหมาบนล่างวิ่งลูดแปดกับศูนย์พี่น้องแปดกับศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับจับคู่กับแคปหน้าจอพี่น้อง ครับมักตัวเด็กพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเตรียมกับข้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหลนอนนาได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแหลนอนนาบนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับเอาเบิ่งไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อพ่อแหล่พเน้นให้ที่ หกหนึ่งตัวเดียว ตัวกันเจ็ดสามพี่น้องสี่เก้าสามเก้าสามแปดหกหนึ่ง ครับเลขสามตัวก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะพ่อแหล่นอนนานะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสามแปดได้พี่น้องเด้อ ครับปูสามแปดบนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับเก้าพี่น้องเจ็ดกับเก้า เจ็ด เก้า นะครับ อาบัดนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ อนางกทมงวดนี้เป็นงวดแรกนะพี่น้องเด้อพ่อเตรียมเอามาฝากพี่ฝากน้อง เพิ่นว่าเลขเพิ่นเขามาหางวดหกงวดนะพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อตัวเน้นนะที่โปรแกรมท่าสีไว้นะครับเจ็ดสองเจ็ดสามมันไปนั่นนะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณเลยนะครับเด้ออนางกทมนะครับเนาะอาจารย์นาง นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เขมราชเด้อพี่น้องเด้อ โอ้อาจารย์เขมราชงวดนี้ฟันมาเม็ดเดียวแขนๆเลยพี่น้อง บนล่างวิ่งลูดแปดตัวเดียวพี่น้องแปดตัวเดียว ครับเอาลงคะแนนไว้ก่อนพี่น้อง เอาบานี้ส่วนจับคู่ตัวเด่นนะพี่น้องเด้อสองแปดสี่แปดเจ็ดแปดลองสองสี่สามสี่หกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวกันตัวยังกระเบิงไว้นะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เขมราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่ สามกับสี่ สาม สี่นะครับ เอาป่าในส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นเน้นเน้นให้สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดพี่น้อง ตัวกันตัวร่องยังกระเบิงไว้น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับเอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่หกพี่น้องหกกับเจ็ด หก เจ็ด ครับ เอาบาดนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับตัวเน้นก็ตามนั่นนะพี่น้อง งวดที่ผ่านมากับเขาสามแปดตรงๆนะพี่น้องเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูดสองกับหกพี่น้องสองกับหก สอง หกนะครับ เอาบาทในส่วนจับคู่พี่น้อง เด่นหกเก้าสองห้านะพี่น้องเนาะลองห้าหกเก้าสองหกสอง นะครับเซียนหนองหาน ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมกับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเด้อ ครับปูศูนย์เจ็ดนะครับ ปูศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้องสี่กับห้า สี่ ห้า นะครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้นตีติดหาเนาะพี่น้องเนาะครับตัวที่บ่ติดเฮามักเข้ากับพิจารณามึงเอาพี่น้องสี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด สี่เจ็ด เอาต้มผัด <laughs> เอาแคปหน้าจอครับผม โอ้ย ครับพ่อเตรียมกับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชเด้อพี่น้องเด้อ ปูโคราชบนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้องเก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ เอาบาในส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูโคราชนะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับแปดสามมาอีกแล้วแปดสามพี่น้อง บนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดเด้อพี่น้องแปดเจ็ดกับแปด เจ็ด แปด นะครับ อันนี้ส่วนจับคู่พี่น้องเน้นเจ็ดสองเจ็ดสาม ครับมักตัวใดก็พิจารณาเอาได้อพี่น้องเด้อ พอช่างคมนะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวาน ครับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดอีกพี่น้องเจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับเซียนชัยวานเน้นที่สี่เจ็ดสี่แปดได้พี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมากับเข้า ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่พี่น้องสามกับสี่ สาม สี่นะครับ อาบานี้ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นสี่แปดสี่เก้า นะครับตัวบเน้นเฮามักเฮาก็เอาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดสองกับสี่พี่น้องสองกับสี่ สอง สี่นะครับ เอาเลข พ่อแต้มเน้นให้ก็มีสี่เจ็ดสี่แปดได้อพี่น้องเด้อมักสองเจ็ดสองแปดสี่หกสองหกกับพิจารณามึงเอา นะครับเนาะหรือว่าผิดพลาดประการในพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาทุกอาจารย์นะพี่น้องเด้อที่พ่อแต้มกล่าวมานี่ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ เอามานับคะแนนนำกันพี่น้อง ศูนย์มีสามคะแนนนะพี่น้องเด้อ หนึ่งไม่มีคะแนน สองมีสองคะแนน สามมีสองคะแนน สี่มีหกคะแนนห้ามีหนึ่งคะแนน หกมีสองคะแนน เจ็ดมีหกคะแนน แปดมีห้าคะแนนเก้ามีสามคะแนนพี่น้อง โอ้เด่นสองตัวได้บันงวดนี่ สี่กับเจ็ดได้พี่น้องเนื้อคะแนนพอกันสี่กับเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับ ลองได้พี่น้องเด้อ แปด โอ้ศูนย์กับสามคะแนนนี่พี่น้อง ลองแปดตัวเดียวนี่ละพี่น้อง นะครับมันต้องหลายตัวหลายอันนี้ก็สามคะแนน ศูนย์กับสามคะแนนเท่ากันนะครับ ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ จัดไปเลยพี่น้อง สี่เจ็ดสี่แปดนะพี่น้องเนาะ อันนี้พอจะแต้มลองจับเบิ่งซิได้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ครับผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับสายวิ่งสายดูดนะครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมก็อวยพรคอยเขาคอยปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พอเตรียมน้ำเลยนะครับเด้อทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมกับขออวยพรใน เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกโศกมันมันเฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้พี่น้อง สวัสดีครับผม